อันนี้ที่จะทำโปรแกรมให้อะค่ะคุณแอนก็คือตอนเช้าเราจะสร้างแกนมิติเวลาไว้ และให้คลื่นแม่เหล็กตัวนั้นแหละ ดูดเราไปหาคลื่นพลังความสุขความสบายความร่ำรวยค่ะ ให้แกนแม่เหล็กที่เราสร้างไว้เนี่ยดูดเราไปเอง แล้วเขาจะ set energy ในตัวเราอะค่ะ จากเมื่อก่อนเราจูนไปหาเขา แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นให้เขา ดูดเราไปหาคลื่นนั้นค่ะ
โอ้โห
โอ้อะคราวนี้เราต้องมารู้จักคำว่าพลังงานก่อนนะคะ พลังงานก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ แต่เรามองไม่เห็น แล้วก็เราอาจจะเรียกเขาว่าความว่างก็ได้เนาะ ความว่างหรือเวลาก็ได้ ทีนี้พลังงานตัวนี้เขาต้องการพื้นที่ ที่เราเรียกว่าเวลาค่ะ มาดูว่าการที่เขาต้องการพื้นที่เนี่ยหมายถึงยังไง ก็คือมันต้องเคลื่อนตลอดเวลา แม้แต่น้ำก็ต้องเคลื่อน ลมก็ต้องเคลื่อนเห็นไหมคะ ไฟเขาก็ต้องเคลื่อนอ่ะ ทีนี้พอมาดูตัวนี้นะคะ เรากำลังจะดูตัวพลังงาน ให้เห็นว่ากายเราเนี่ยจริงๆเราจะต้องเคลื่อนเหมือนน้ำอะค่ะ เคลื่อนให้ไปพร้อมกันกับพลังงานของความว่าง เพราะในความว่างมีพลังงานเยอะมากๆอ่ะทีนี้พอเห็นของจริงเนี่ยค่ะจะเข้าใจค่ะ พอจับลูกดิ่งปั๊บตัวนี้คือตัวพลังงานเนี่ยเขาจะมาแสดงว่าเขาต้องการพื้นที่นะคะเขาจะดุกดิกดุกดิกแล้วในกายเราเนี่ยค่ะมันจะนิ่งอยู่ไม่ได้ ก็คือมันขับของมันเองไปเหมือนกับนาฬิกาเลยค่ะ ช่องเนี่ยช่องมันจะไปประมาณ5นาทีหรือไม่ถึง แต่ไม่ต้องไปนับค่ะ แต่ให้เราปล่อยพลังในตัวเราให้เคลื่อนไปให้รู้สึกว่าเบาที่สุดอะค่ะ คือต้องไปพร้อมเขา เขาจะดึงเราไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าสังเกต เขาจะเหวี่ยงแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้น แต่ไม่หมุนนะคะ เขาเดินทางแรงขึ้น <laughs> แรงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค นั่นคือพลังงานค่ะ พลังจริงๆ เขาจะเคลื่อนตลอดเวลา แล้วเขาต้องการพื้นที่ของเขา
อืม
เอาแล้วสิ ทีนี้คำว่าพื้นที่ก็หมายถึงอารมณ์ของเรานี่แหละ เวลาเราวีน เวลาเราเหวี่ยงนั่นก็เป็นเพราะว่าคนอื่นพยายามที่จะมาแทนที่อำนาจ <laughs> พยายามที่จะบึง คือถ้ามาสุภาพอ่อนน้อมเนี่ยไม่เป็นไรคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าเขามาแบบเหนือปุ๊บเราก็แบบ คูณสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คำว่าพื้นที่ก็คือ พลังอำนาจค่ะที่เราต้องการ พลังอำนาจที่เราได้รับจากข้อเรียกร้อง ซึ่งวิธีการที่จะทำให้ตัวเองได้อำนาจเนี่ย แต่ละคนจะมีรูปแบบไม่เหมือนกัน บางคนใช้ไม้อ่อน บางคนใช้ไม้แข็ง แต่
อ่า
มันจะมีพลังอำนาจสูงสุด ที่เราจะต้องรู้จักเขา
ค่ะ
พอมาดูคำว่าพลังอำนาจสูงสุดตัวนี้นะคะเขาจะพาตัวเขาลอยเหวี่ยงไปอยู่บนหัวเราโน่นละค่ะ อันนี้คือพลังอำนาจของผู้ที่เคยมีอำนาจสูงสุด ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปก็น่าจะเป็นกษัตริย์ที่ power สูงๆอะค่ะ อำนาจของเขาพลังไฟฟ้าที่ดึงออกมาใช้ก็คือทุกอย่างต้องสนองตามที่เขาต้องการเท่านั้นอาจจะเป็นบรรดาจักรพรรดิอะค่ะ มาดูนะคะพอเรากำลังพูดถึงพลังอำนาจสูงสุดที่บุคคลจะพึงมี เมื่อกี้เวลาเนี่ยมันไปทีละช่องทีละช่องแต่อันนี้มันไม่ทีช่องมันไม่ใช่ช่องเดียว <laughs> มันไม่ใช่ทีละช่อง เขา เอาว่าเขาไม่อยู่ค่ะเอาเขาไม่อยู่แล้วก็ดูลูกดิ่งที่เขาพุ่งนะคะน้ำหนักจะไปอยู่ที่ลูกดิ่งถ้าเราชูขึ้นเนี่ยค่ะก็คือโน่นนะคะ ให้ดูน้ำหนักว่าลูกดิ่งเขาจะหนักมาก มันจะถ่ายไปอยู่ที่ลูกดิ่งหมดเลยอะค่ะแล้วก็พุ่ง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 คือ เหมือนกระจายออกไหมคะคุณแอน
เหมือนแตกตัวป่ะคะ
แตกตัวเหรอคะอ๋อเป็นไปได้คือ เป็นไปได้ค่ะอันนี้มันเป็นวัตถุที่เขาหมุนให้มันกลมก็เพื่อให้เขา อะไรอะให้เกิดแรงในตัวของเขาไหมคะใช่ไหม แต่มันหนักมากอะค่ะหนักกระชากแล้วแบบแต่พลังเราไม่ต้องส่งเขานะเขาไปของเขาเองอะค่ะ
ใช่ใช่ เขาของเขาเองใช่ค่ะ
วัก แค่นึกแบบว่าให้หยุดได้แบบอ๋อนี่คือตัวพลังตัวนี้นะคะพลังอำนาจสูงสุดตัวนี้ก็คือการอยู่เหนือแรงต้านค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้จุดหมายของเราสมบูรณ์ก็คือพลังความสำเร็จนั่นเองค่ะ เขาไปแบบ นึกภาพไม่ออกนะเขาเดินทางเร็วแรงแล้วก็สุดแต่เรารู้สึกผ่อนคลายนะคุณแอนเนาะ แบบดู
มัน มัน ใช้คำว่าผ่อนคลายก็ไม่เชิง
ไม่เชิงแต่มัน มันไม่ต้องพยายามมันไม่ยากมันไปของมันเอง
ใช่เออเออเออมันไม่ต้องพยายาม
อ่าฮะ ค่ะ เดี๋ยวหนูตัดคลิปก่อนนะคะอันนี้ก็คือให้เรารู้จักตัวพลังงานว่ามันมีอยู่ แล้วตัวเราเองเนี่ยเวลาเราเอาอารมณ์ของเรามาใช้เวลาที่เรากำลังจะเดินทางไปสู่อนาคตจัดการชีวิตเพื่อให้เรามีความสุขมีความมั่นคงเนี่ย เราดึงพลังงานออกมาใช้ตลอดเวลาแล้วก็มีการบันทึกพลังงานตัวเองไว้แค่ไม่กี่คีย์แค่นั้นเองค่ะ อันนี้เราจะใส่พลังตัวสูงสุดเข้าไปเพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเรียนรู้การเอาพลังงานมาใช้กัน